สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน คลิปนี้ก็เอาบรรยากาศ เก็บเกี่ยวมาฝากพี่ฝากเพื่อนฝาก ผู้ติดตามนะครับ นี่เอาวิวสวยๆมาให้ชมกันครับนี่ได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้ว รถบรรทุกก็มารอแล้วครับเพื่อนๆนี่รอใส่นะครับ ดูครับเราจะพาเดินดูนะครับ นี่ทุ่งนี้เขียว สดใสเลยครับเพื่อนๆนี่ขนาดที่นี่นะครับน้ำอุดมสมบูรณ์มากครับนี่เห็นปลาไหมครับนี่ดูปลาดูปลา นี่ครับเพื่อนๆ นี่ทุ่งนี้เก็บเกี่ยว วันนี้แล้วเนาะ ทำมาถ้าเป็นข้าวเบาก็จะเร็วครับ เนาะถ้าเป็นข้าวหนักก็ จะช้าหน่อยแต่ส่วนมาก แถวนี้นะครับแถวจังหวัดฉะเชิงเทรานี่ ทำข้าวเบาครับพักเดียวก็จะได้เห็นรวงเห็น การเก็บเกี่ยวแล้วครับ นี่ครับเอาบรรยากาศมาให้ดูด้านนี้นะครับ นู่นครับกำลังมาครับ รถเกี่ยวครับพี่น้องกำลังมาครับกำลังเดินทาง วนรอบแรกครับวนเพิ่งวนมารอบแรกนะพี่น้องเนาะ นี่ถ้าเต็มนะครับ ถ้าเต็มที่บรรจุบนรถก็ จะวิ่งกลับมานี่ครับ จะวิ่งกลับมานี่แล้วก็มีท่อพ่นใส่ รถสิบล้ออีกทีครับรถที่บรรทุกจะเข้าโรงสีนะครับ อันนี้คือการเก็บเก็บเกี่ยวแล้วขายเลยนะครับพี่น้องเพราะว่า ทำเยอะๆขนาดนี้นะครับถ้าคิดว่าจะเอาไปตาก คงเป็นไปไม่ได้ครับต้อง เข้าร้านอย่างเดียวครับเข้าร้านหรือเข้าไป โรงสีครับประมาณเราจะเข้าโรงสีนะครับพี่น้องเนาะนี่ มาแล้วมาแล้ว แต่ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ก็ใกล้แล้วครับฝั่งนี้ก็ใกล้เต็มทีแล้วนี่เห็นไหมพี่น้องนี่ นี่ใกล้แล้วครับนี่ก็พ่นยาซ้ำนี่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 มาแล้วโดนโดนมาแล้วครับนี่ เห็นไหมครับเห็นไหมครับโดรนกำลังมาข้างหน้านี่ครับนี่ นี่ทุ่งนี้ก็บำรุงรวงแล้วครับนี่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 โดรนกำลังบินอยู่นี่ครับนี่ เห็นไหมพี่น้องเนาะนี่นี่กำลัง นี่ครับ นี่นี่โดรนกำลังพ่นอยู่ครับตัวนี้ กลับไปแล้ว นี่ ทุ่งนึงก็กำลังบำรุงครับ <laughs> ฮ่าฮ่านะพี่น้องเนาะ นี่ทุ่งนึงก็กำลังบำรุงครับ นี่อันนี้ก็ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะครับพี่น้องเนาะการ พ่นครับพ่นยาเนาะว่า ใช้เครื่องเอามาจากไหนนะ เติมน้ำน้ำเท่าไหร่พ่นได้กี่ไร่นะ นี่ครับนู่นกำลังไปนู่นเลยครับนู่น นู่นรถก็อยู่นู่นครับ เอ้พี่น้องเนาะ สวยครับเอาทุ่งยามเช้ามาให้ดูครับตอนนี้ยัง ประมาณสิบโมงเช้านะครับนี่นี่ก็เก็บเกี่ยวแล้ว นี่ครับ ใกล้กันแค่นี้เองครับพี่น้องเนาะ แต่เจ้าเดียวกันครับพี่น้องก็ ทุ่งนึงก็เกี่ยวแล้ว ตรงนี้ก็กำลังบำรุงครับกำลังบำรุง บำรุงให้รวงมัน มีน้ำหนักด้วยครับเนาะข้าวจะได้ไม่เสียเยอะ นี่เอามาให้พี่ให้น้องดูครับ นี่บางครั้งบางคนบางท่านนะไม่ได้ ไม่ได้มีโอกาสได้เห็นแบบนี้ครับเนาะ <laughs> เออคนที่อยู่ในเมืองนะครับเนาะ คนที่อยู่ในเมืองก็จะไปเห็นท้องไร่ท้องนาอย่างนี้ครับ นี่ให้ดูแบบ ใกล้ชิดเลยครับสวยๆ นี่เห็นไหมครับท้องทุ่งเมืองไทยเราสวยสดงดงามมากเลย เกี่ยวมาแล้ว ถ้าตรงไหนที่มีน้ำเยอะๆเขาก็จะหลบหน่อยนะครับเนาะ เพราะว่าเอาส่วน ข้าวที่แห้งก่อนนะครับแห้ง แห้งดีเนาะหรือว่าแก่จัดๆนี่ก็ เออเราจะวนรอบเกี่ยวก่อนครับแล้วก็ ถ้ายังไม่เสร็จพรุ่งนี้กลับมาซ้ำก็น้ำอาจจะ เปิดน้ำทิ้งหน่อยนะครับให้มันแห้งเนาะ เอ่อต้นข้าวก็จะแห้งลงนิดนึงรวงข้าวก็จะดีขึ้นหน่อยนึงนี่ แล้วก็ เก็บเกี่ยว เพราะว่าวันเดียวไม่เสร็จอยู่แล้วครับทุ่งนึงก็ นานๆครับพี่น้องเนาะนี่นี่มาแล้ว ถ้าเต็มก็อย่างที่บอกครับเต็มก็เอาไปใส่รถ นี่ นี่ครับข้าวขึ้นไปข้างบนนะครับพี่น้องข้าวขึ้นไปข้างบน นี่ นี่ครับ Made in Thailand พี่น้องนี่ นี่กำลังวนครับกำลังวนอยู่ เปล่าเห็นเปล่า นี่ครับก็หลบหลบหน่อยครับตรงไหนเป็นขี้เลนเราก็หลบนะครับนี่ ตรงมุมอันนาวจะเป็นขี้เลนพี่น้องก็ต้องหลบ เนาะหลบไปอีกร่องหนึ่งครับ ไปแล้วหลบน้ำไปแล้วครับ ช่วงมุมอันนาน้ำจะเยอะนะพี่น้องเนาะก็ต้องหลบครับ เดี๋ยวค่อยวนกลับมาเก็บเกี่ยวกันใหม่ เอาที่ แห้งๆกระดินแห้งๆไปก่อนนะครับแล้วก็รวง แห้งๆต้นแห้งๆไปก่อนนะพี่น้องนี่ นี่ฟางกระจุยแล้วครับพี่น้องเนาะนี่ แล้วแต่ตั้งนะครับพี่น้องเพราะว่าถ้าข้าวล้วงหนักๆก็จะไม่ออกเป็นแกบเยอะนะครับ เอ่อ เครื่องรถเกี่ยวนี่จะตั้งลมได้ครับพี่น้องเนาะ แต่พื้นที่ตรงไหนฟางเยอะกว่ารวงข้าวก็ จะเอาแบบ เอ่อมันตั้งได้ครับตั้งให้ข้าวทอดหล่นได้บ้าง เอ่อไม่ได้บ้างก็แล้วแต่ครับแล้วแต่ แล้วแต่รถแล้วแต่ยี่ห้อมั้งครับเนาะ สมัยก่อนผมใช้ยัดครับเนาะเอาฟ้อนโยนขึ้นไปแล้วตัดยัดเอาครับเดี๋ยวนี้มัน เอ่อเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปแล้วครับพี่น้องเนาะก็ ใช้เกี่ยวแล้วก็พ่นใส่อันนี้เลยครับแล้วก็ถ้าเต็มก็เอาไปใส่รถหกล้อเลยหกล้อหรือรถสิบล้อเลยครับแล้วแต่ครับ แล้วแต่พื้นที่นะครับพี่น้องเนาะ สมัยก่อนก็ใช้ฟาดเอาครับสมัยนี้ก็ใช้ยัดเอา เออมาสมัยนี้ก็ใช้ยัดเอาครับ มาสมัยนี้ใช้รถเก็บเกี่ยวแล้วครับพี่น้อง โอเคนะครับคลิปนี้ก็ เอามาฝากที่นี้ครับ ยังไงอย่าลืมติดตามด้วยนะครับลุงสมพรนักเดินทางครับ